ดูเขาทำดิ
เขาทำนี่ พี่โจ้
ไม่อยู่เปล่าพี่โจ้
โอ้โหสามศพด้วยอ่ะเงินไปเปล่า
นายบอกพามาแบกแรงอ่ะทำไมทำกันแบบนี้
แล้วบอกว่าพามาเล่นกันตึงๆไง
เอยโย what's up อินิมีกินิม็อบคิซี่กินิกิจิวะยิไม่คือสุมาชิจะไอซิกเมโนวิซับ เข้าใจปะ <laughs> ไม่เข้าใจแล้วเนาะดูทรงแล้วโอเคนะครับและวันนี้ผมก็จะมารีวิวชุดสีแดงที่ร้อนแรงเข้ามานะครับชุดจ็อกเกอร์นะครับก็มันมีเข้ามาแล้วนะครับช่วงหนึ่งก็ตอนนี้คือ resale นะครับก็ Free Fire รู้สึกว่าเอาของเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะครับ ชุด Free Fire นี่เข้ามาทั้งวี่ทั้งวันรีวิวแทบไม่ทันแล้วครับน้องๆมดแดงเกาะแข้งเกาะขา อะไรชุดจ็อกเกอร์คือชุดไอ้มดแดงเหรอวะเฮียโอเคเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาเล่นชุดนี้โดยการไปแกล้งเน็ตหลุดนะครับเดี๋ยวพี่จะสุ่มห้องไปว่าจะแกล้งสำเร็จหรือเปล่าจะมีคนหัวร้อนหรือไม่นะฮะวันนี้และคลิปก่อนๆที่พี่สุ่มมีไอวอลแล้วก็อ่องศพนะครับนี่เลยพี่ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับคุณดูแล้วก็สเก็ตบอร์ดนะฮะนี่ตอนนั้นพี่ลืมขอโทษละกันถ้าใครที่อยากดูคลิปพี่สุ่มก็ย้อนไปดูได้นะครับแล้วก็มันมีไอวอลด้วยนะครับที่พี่สุ่มเอาตอนนั้นนะนี่เลยนะครับไอวอลตัวนี้ไม่รู้ว่ามันจะเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรอดูในห้องนะครับก็ไอวอลนี้ครบรอบ5ปีของ Free Fire มันน่าจะเท่อยู่แหละนะครับคนดูก็ดูจากมีเอฟเฟกต์คล้ายๆว่าเป็น1010เฮ้ยเป็นโค้ดที่ใน สายไอทีเขาจะรู้กันนะครับเฮ้ยเพิ่งสังเกตนะเนี่ยแม่ Free Fire ก็เก็บรายละเอียดเหมือนกันนะเนี่ยโอเคนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ในเกมก็ฝากกดไลค์และกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับและใครที่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่เอาลงนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับคนดูเข้าใจปะและเอาเป็นว่าตอนนี้ 4v4 ก็พอดีช่วง re-season นะครับพี่ก็จะเข้าไปเกรียนคนละกันนะครับโอเคครับคนดูตอนแรกพี่ว่าจะเล่นคนเดียวที่ไหนได้เห็นลูกแคนออนนะครับ เดี๋ยวพี่จะแกล้งเน็ตหลุดเลยละกันเราจะคุยผ่าน Discord นะครับเดี๋ยวทุกคนงงว่าเอ้าทำไมไม่มีเสียงในเกมส่วนเขามาดันแรงแต่ตัวเองจะแกล้งเน็ตหลุดนี่บอกเลยว่ามีหัวร้อนกันแน่นอน โอเคนะครับตอนนี้พี่ก็จะนิ่งๆ เขายังไม่รู้นะครับเดี๋ยวพี่จะใช้ท่าตัวนี้แล้วกัน <laughs> โปรยเงินเล่น <laughs> หลอกน้องเขาว่าเอ้ยมาเล่นกับพี่หน่อยว่าจะชวนทำคลิป <laughs> แต่คนหนึ่งก็สุ่มมานะครับไม่รู้ว่าใครนะครับเบอร์หนึ่งนะฮะ
โอ้โหเนี่ย ผมไม่ตายเลย
ลวงไปหนึ่งคนแล้วขอละกันอย่าเจอตึงแล้วกันนะครับคนดูสงสัยแบบว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะเจอตึง
ระวังระวังระวัง
ดาวแล้วหนึ่ง
ดาวแล้วหนึ่งด้วย <laughs> เจอแล้วหรือเปล่าโปรยเงินโปรยเงินยู เราไม่ขยับหน้าจอนะครับถ้าขยับหน้าจอเราเขาจะรู้นะครับ
โอ้โหดู ดูดิ
เขาทำอะไรอ่ะ
ดูเพื่อนเราดิ
โอ้ไม่ช่วยยิงเลย ทำอะไรวะเนี่ย
โอ้โห
โอ้เน็ตหลุดอีก
นิ่งๆเรานิ่งๆเรานิ่งๆครับ นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ครับน้องๆโอนเงินไปต่อครับ
เอา หนึ่ง
คนนี้มึงทำอะไรของมึงเนี่ย คนนี้งง
เฮ้ยพี่โจอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยพี่โจ
พี่โจคนเน็ตหลุดหรือเปล่า
เออพี่โจได้ยินป้าฮัลโหลพี่โจ
เฮ้ยระบบ เชี่ย ระบบตรวจพบว่าคุณได้ทำการ
โอ้โห
AK โอ้ยใจเย็นท่านี้มันสามารถวิ่ง
โอ้ ดูดิ
วันอะเนาะทำไงได้ดู
ได้ครับคุณดู นี่มันสามารถวิ่งได้เฮ้ยมันสามารถวิ่งได้อะโคตรเท่ครับน้องๆ
โอ้ พี่โจได้ยินไหม
นี่
เฮ้ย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 โคตรเท่ครับคุณดูดูดิ
โอ้
โห
ดูดิ
ตาย
มาดู
ดูเขาทำดิ
เขาทำดิ พี่โจ
เฮ้ยอยู่เปล่าพี่โจ
โอ้โหสามศพด้วยอ่ะเงินไปเปล่า
นายบอกพามาแบกแรงอะทำไมทำกันแบบนี้
แล้วบอกว่าพามาเล่นกันตึงๆไงเออทำไมเน็ตหลุดอย่างเงี้ย
บอลเล่นบอลเล่น
เอาเอาดูดูดู ดูเขาทำดิ
เฮ้ยโคตรเท่ครับคนดูแม่โคตรปั่น
พี่โจอยู่เปล่าพี่โจฮัลโหล
เดี๋ยวผมจะวิ่งไปแล้วกันวิ่งตามเขา เฮ้ยอย่างซ่อมมาครับคนดู
ดูดิดูเขาทำนี่
โอ้พี่โจ
ไปแล้วกันนะครับ เฮ้ยอย่ายิงดิเฮ้ยโอ้ยไอ้หนุ่มโอ้โหยิงดูดิเจ๊เอ้ยยิงพี่แบบไม่เอาทรงเลยอ่ะ
โอ้ดูดิไอพี่โจไม่ช่วยอะไรเลยวะ
เอ้ยเอ้ยพี่มาแล้วพี่มาแล้วเมื่อกี้เน็ตหลุดบอทมันเล่นหรือเปล่า
อ้าว
โอ้พี่
โอ้โห แม่ง
ยับเลยอะ
เชี่ย03จะไหวได้ไงเนี่ยโอ้เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเน็ตพี่เป็นอะไรเน็ต9 บาทบ้านพี่อ่ะเกินไปเปล่าเน็ตมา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 ไหวไหวไหวเราต้องไหว เชี่ยแล้วไหวยังไงก็ไหว
สาม
ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยอุ้ยโอ้โหโดน
โอ้
snipe เหรอมั้งสมังเชี่ยเกือบตายพี่เกือบตาย
ตอนนั้น
ขอแค่นี้ละเจ็บ
เฮ้ยเพื่อนเราโดนยังไงมีคนมาเหรอ
ดู ตอมชุบอยู่
ดูข้างๆนะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เอานะ
อุ้ย เชี่ยโอ้โหเหลือพี่คนเดียวไหวได้ไงเนี่ยตายห่าตายห่า
นี่
โอ้โห โดดยิงด้วย
ชุบเกมได้ไหม
ไอ้ได้แล้วโอ้
เปล่า
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตอนนี้ถือว่าแบบเน็ตพี่กากไง
ทำไมที่เขากับฉันได
แผล้เลยอ่ะเกินไปเปล่าเน็ต9 บาทมาตอนนี้พี่จะแก้มือพี่จะแบกละกันขออนุญาตแบกละกันนะครับเมื่อกี้มันทำแบบนี้เหรอบอทเนี่ยมันทำแบบนี้เหรอ ยังงงอยู่เนี่ย
ใช่ใช่เนี่ย
บอทมันต้องเดินไปเลยบอทมันต้องเดินไปยิงแต่มันยิงไม่โดน
ไม่ก็ดี
เจอปีกนกเจอปีกนก
มา เดี๋ยวพี่สั่งการเอง
อันนี้ แหละ ไม่ตึงแล้วแหละ ดูดิ2-1
เรียบร้อยล่วงหนึ่งแตกหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวเอาคนนี้ล่วงก่อน
ไม่ได้ไปไหนเราเนี่ย
ยิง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 นี่
เอาชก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 แล้วหนึ่ง
นี่เรียบร้อย
เอาร่วง
โอ้ยเชี่ยว้ายทำไมเขาตึงจังวะน้อง โอ้โหอุตส่าห์ได้สองหัวครับ
โอ้โห สอน
กำลังเท่ เราบุกแบบแม่เขาต้องตัวเลยมาขึ้นมาบนเนี่ยตามพี่มาถ้าอยากชนะแค่นั้นแหละวาซัน แพ้หรือว่าชนะกันแน่วะ
โอเคแต่
ท่านี้มันมายังอ่ะท่านี้ท่าโปรยเงินเนี่ย
โอ้ ยัง
ยังไม่เห็นเลยหรือเปล่า
ยังเหรอเอ้าแสดงว่าพี่มีคนเดียวนี่ว่าเอ้ยไม่ใช่นี่ต้องมีคนมีอยู่
ยัง
อาจจะเข้าแล้วแต่ว่าไม่ได้
แล้วอะ ไปเลย
ตอนเราไม่เห็นไง
มันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหเยอะ เยอะจัดเยอะจัด
ดูเขา
เออสวยสวยข้างหลัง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 สวยล่วงเอ้ยไม่ได้ฆ่าเลยเฉียแล้ว
ว่า อ้าว มาไง ว่า
เออสวยจัดไปจัด เฮ้ยเฮีย
แล้วไม่ล็อก
นี่นะเป็นไงไอ้ผู้ชาย ไอ้ผู้ชายเป็นไงน้อง บังอาจลบหลู่ศาลเจ้าพ่อนายน่ะรอแป๊บมันเหลือคนเดียวมันเหลือคนเดียวซิวๆเราอะบุกเลยบุกเลยบุกเลย3กระบอกยังไงก็ไหวเรามี3กระบอก
เก่ง ไปแล้วไปแล้วมาแล้ว
เจอละ เอ้ยเรียบร้อย สอยข้างไปหนึ่งทีเป็นไง
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วโหเกิดไปเป้าตายแล้วโห
แป๊บเดียวเองนะ
พี่คนที่สามมาหลุดจริง
เอาคนที่ 3
หลุดจริง
อ้าวคราวนี้ผมโอ้ยเน็ต9 บาทอันนี้หลุดจริงเหรอคนนี้ เฉียแล้ว
จริงอัน
โอ้โหหลุดจริงด้วย
นี้ที่สาม
ไอ้เหี้ยมีคนหลุดด้วยโอ้โหเน็ต9 บาทแล้วนายเหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวไหวเราไหว
มาแล้วมาแล้ว
มันมามีตัวมาซ้ายมือ ระวังเด้อ ไหวป่ะไหวป่ะตรงนั้นอะ ไหวบ่ไหวบ่
มันโดดโดดกลับคอ
ไหวบ่ไหวบ่
ไหนวะ วิ่งเนี่ย
ตรงไหนนั่นน่ะไหนนั่นน่ะ
นี่ล้มเลย
เอ้ยมาดิไหวหูซิวง่ายๆ easy เห็นไหมเน็ต9 บาทพี่มันเริ่มดีละมั้งนะ
ตานี้พี่โจแบกจริงอะ
เออธรรมดาครับน้อง <laughs> ธรรมดาขออนุญาตเล่น
ธรรมดา
snipe เลยละกันเฮ้ยนายผัวนี่แน่จังเฮ้ยมีผัวอ๋อมีแฟนคนมีแฟนว่ะเห็นคนมีแฟนว่ะ
ปวด
โหแน่แน่จริงโอ้แน่จริงแน่จัง เปีย เปียเรียบร้อยลวงหนึ่ง เปีย เปียลวงสอง หลับไปครับน้อง
อุ้ยตึงมาก
ฝันดีครับน้องฝันดีครับน้อง ฝันดีครับน้อง
ฝันดี
ลวงไปสองลวงไปสองเฮ้ยเขาน่าจะหลุดหรือเปล่าวะ
ตกไปนอนกลางวัน ซ้ายสอง น่าจะหลุดแล้วเพราะเราตึงเกิน
เฮ้ยแจ่มธรรมดา เฮ้ยมางัดหัวหนึ่งทีตั้งไอ้วอ
อันนี้
ตรงไหนวะ
เดี๋ยวไปเอาข้างบนก่อนแป๊บนึง
ชี้เชี่ย โอ้ตรงนี้ตรงนี้
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหนวะเนี่ย เอ้า
นี่แน่เป็นไงน้องตายไป เดี๋ยวละ นี่แน่เป็นไง ตายไป
ตึงเกิน
บอกใจเย็น
มาแม่โกรธมาจากตามเมื่อกี้ไงพอดีแบบว่าโดนซ้ำมาเยอะฝั่งเขาน่าจะหลุด2นะครับคุณดูก็ไม่เป็นไรฮะทีมเราก็หลุด1อ่ะไม่เป็นไร <laughs> ถือว่า
อยาก
เน็ตเก้าบาท
หายกัน
หลุดสองอยากหลุดสองไหม
ยู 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 ว่าไงสุดหล่อโอ้โหสุดหล่อนี่ไม่เอาอะไรเลยนะสุดหล่อเนี่ยบอกแล้วอย่าใช้เน็ต9
รอเลยแล้ว
บาท
ว้าย อุ้ยอุ้ยอยู่บนบ้านอะ
ใจเย็นใจเย็น
บ้านไหนวะเนี่ย
ปั้งเรียบร้อยเจ็บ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 
อุ้ย มาจากไหนวะเนี่ย
ร่วง
โอ้โหเชีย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 ละ
เออ
ว่าไงสวยๆตาย ตาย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 โอเคตายอันนี้ก็ตาย
เออ อ้าวบอทชุบได้ด้วยเหรอ
ไม่
เอาได้ใช่ได้
ปังเรียบร้อยอู้หูธรรมดา
สวย
อ้าว
ชนะแล้วชนะแล้ว
ชนะแล้ว
ง่ายง่ายง่ายถือว่าพี่เอาแรงมาให้คืนแล้วนะครับโอเคเอาเกม
โอ้ย อีซี่
ฮามุยเอ้ยไม่ใช่แล้ว
บ๊ายบาย
<laughs> ไอ้แบกคนเดียวเลยเหรอเกินไปมุ้ยเนี่ย
กมลก็ทำเกมอยู่นะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคนะครับคนดูก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปแกล้งตอนแรกๆก็ว่าจะเล่นคนเดียวหลังๆมาพอดีเห็นลูกแคนออนแล้วก็เลยแกล้งซะหน่อยพอดีเป็นคนขี้แกล้งอะครับ <laughs> โอเคนะครับถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะเอาลงนะครับน้องๆหนูๆกันทุกคนบ๊ายบายนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ
Why you always in a mood? Fucking around, not your brain, no. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with the view. Oh my God, why you shawty tryna test me? To turn up in the back of the jet stream can be.